Welcome to รายการจับไข่คุยวันนี้เราจะไปศึกษา อาชีพ วิทยากรสถานที่ เราจะเดินทางไปที่เยาวราช ที่พิพิธภัณฑ์ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช บริเวณวัดไตรมิตร ไปกันเลย
บูบูจับบูบูคุยกับตัวเกียรติบู คุยกับมันดิ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่สิบนะครับ
ค่ะ
พี่ครับ ตอนนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ค่ะ อาชีพหลักๆก็คือเป็นเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่บริการวิชาการก็คือให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะคะว่าเออเนื้อหาเรื่องราวเป็นยังไงนะคะนำชมหมู่คณะนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนทั่วไปที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ อืม ใช่
แล้วพี่มีแรงบันดาลใจหรือ inspiration
แรงบันดาลใจจริงๆแล้วพี่จริงๆไม่ได้จบเกี่ยวกับเรื่องพิพิธภัณฑ์นะพี่จบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แต่ที่เหตุผลที่ได้มาทำเพราะว่าพี่เคยทำเป็นฟรีแลนซ์เป็นพาร์ทไทม์มาก่อนที่บริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็ทำเกี่ยวกับแบบการเรียนรู้พี่เข้ามาเป็นพาร์ทไทม์เสร็จแล้วก็รู้สึกชอบอืมที่เราได้ให้ความรู้คนอื่นอ่ะเออแล้วก็ได้ใช้ภาษาด้วยอืมจากพลัดจับผลูมาก็คือได้ทำพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะเพราะว่ามาเป็น onsite ที่นี่อืม
แล้วพี่มีความภาคภูมิใจยังไงครับ
ค่ะ ภาคภูมิใจก็คือเอาเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นครูอ่ะเป็นเหมือนวิทยากรที่ถ่ายทอดข้อมูลถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องคนอื่นๆที่เข้ามาชมให้เขาเข้าใจถึงวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีนที่นี่นะคะให้เขารู้จักรากเหง้าของตัวเองนะคะว่าเขาเกิดจากที่ไหนแล้วก็ให้เห็นถึงเขาเรียกนะ บุญคุณของแผ่นดินไทยนะคะโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ไทยที่มีพระคุณต่อคนไทยและก็คนไทยเชื้อสายจีนทั้งหมดที่ที่เข้ามาอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารที่นี่นะคะเหมือนเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวตรงนี้ให้คนรู้จักนะคะ
แล้ว อาชีพพี่มีส่วนช่วยพัฒนาประเทศยังไง
อ๋อก็อย่างน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานเด็กๆน้อยๆอ่ะเขาก็จะได้รู้ว่าเออจริงๆนะรุ่นปู่รุ่นย่าของเราอากงอาม่าเนี่ยเขายากลำบากแค่ไหนกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวจากเออไม่มีเงินสักบาทเสื่อผืนหมอนใบเนี่ยจนเออร่ำรวยแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไงอืมให้เขาดูเป็นตัวอย่าง
และสำคำถามสำคัญครับ ถ้าพี่ไม่ประกอบอาชีพนี้พี่จะเป็นอะไรครับ
ถ้าไม่ประกอบอาชีพนี้เหรอคะก็อาชีพตามที่สายที่ตัวเองเรียนมาก็คือวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ <laughs> แหละก็คือทำเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แหละอืม
แฮกคอม
ใช่จะสร้างโปรแกรมเว็บแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์อะไรเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม ค่ะโอเค
มาครับ ครับ ขอบคุณพี่สิทธิ์มากครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้
ค่ะ จบแค่เนี้ย
เห็นไหม ความคิดของวิทยากรสถานที่ขนาดพี่สิบเรียนคอมยังมาเป็นวิทยากรสถานที่เลย แล้วคุณล่ะ จะเป็นไหม
อ่ะสี่สามสอง
Welcome to รายการจับไข่คุย เจาะลึกประเด็นอาชีพ และวันนี้เราจะขอนำเสนออาชีพ วิทยากรสถานที่